Clear Plus Natural Facial Soap สบู่เนื้อใสที่ผสานคุณค่าการบำรุงของเห็ดไมตาเกะและผงไข่มุกแท้ สูตรอ่อนโยน ฟองละเอียด ทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด คงความนุ่มชุ่มชื้น นุ่มละมุนแก่ผิวหน้า เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยค่ะ ช่วยสร้างคอลลาเจน สร้างเซลล์ผิวใหม่ให้กับผิว ต้านอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอย ผิวหน้าเต่งตึง กระชับ สดใส ดูดซับสารพิษออกจากสิว ผิวดูเรียบเนียน ขาวเปล่งประกายสดใส ชำระล้างสิ่งสกปรก ลดความมันบนใบหน้า ปกป้องน้ำหล่อเลี้ยงผิว ให้ผิวนุ่ม ชุ่มชื่น ไม่แห้งกร้าน ช่วยปรับสภาพผิวพรรณให้ดูเต่งตึง อ่อนกว่าวัย ลดการเกิดริ้วรอย ชะลอริ้วรอยให้ผิวอ่อนนุ่มชุ่มชื่น กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดี ผิวยืดหยุ่น แข็งแรง ต่อต้านแบคทีเรีย ช่วยลดการเกิดสิว พร้อมบำรุงและฟื้นฟูสภาพผิว
S Mone Clear Plus Natural Facial Soap กล่องนี้นะคะ บอกเลยว่าโบล้างหน้าไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกเลยว่าผิวหน้าเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็ไม่แบบเอียดอะเราเคยใช้สบู่หรือว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ใช้ไปแล้วผิวหน้ามันรู้สึกตึงๆ แห้งๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะด้วยความที่สบู่เนี่ยมีความแบบเนื้อละเอียดมากๆนะคะ แล้วก็เวลาฟอกผิวหน้ารู้สึกเลยว่ามันละมุนมันอ่อนโยนนะคะ เวลาที่ใช้ไปรู้สึกเลยว่าผิวได้รับการบำรุงพร้อมกับการที่เขามีการทำความสะอาดผิวหน้าได้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยชอบมากๆ แล้วก็กลิ่นเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบ natural หอมละมุนนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ารุนแรงจากน้ำหอมหรืออะไรเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยว่าชอบมากๆเลยค่ะ ผิวเราจะนุ่มชุ่มชื่นและก็สะอาดได้อย่างอ่อนโยนนะคะ ซึ่งเราใช้ทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยแค่ช่วงเช้าแล้วก็เย็นเท่านั้นเองนะคะ เราจะได้รับการบำรุงผิวไปด้วยในตัว เผยผิวที่รู้สึกว่าผิวสดใสขึ้น ผิวกระจ่างใสขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ ขอแนะนำเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่ได้รับการบำรุงและอ่อนโยนขึ้นนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ลองไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยว่านอกจากที่จะทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เขายังมีคุณสมบัติในการที่จะเข้าไปดูดซับสารพิษนะคะ ใครที่หน้าหมองคล้ำจากการโดนทำร้ายของแสงแดดมลภาวะ หรือว่าวัยที่เพิ่มขึ้นนะคะ บางทีเนี่ยเรามี สิ่งต่างๆที่มารบกวนผิวหน้าของเรานะ บางทีเราล้างหน้าไปนะคะ เราได้หน้าที่มีความแบบตึงเอียดกลับมา ผิวยิ่งแห้งกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเขาจะเข้าไปบำรุงผิวด้วยนะ และสารสกัดต่างๆที่เลือกมานะคะ โอ้โห เป็นสารสกัดชั้นดีทั้งนั้นเลยนะคะ ที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่น เติมคอลลาเจนนะคะ แล้วก็เข้าไปดูแลในเรื่องของการให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีในผิวหน้านะคะ จะเผยผิวหน้าฉ่ำวาว เด้งมีออร่านะคะ พร้อมที่จะได้รับการบำรุงในขั้นต่อไปนั่นเองค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กล่องนี้เลยนะ กล่องสีทอง สวยหรูเลยทีเดียวนะคะสำหรับ S Mone Clear Plus Natural Facial Soap กล่องนี้นะคะ ถือว่าเป็นไอเทมเด็ดที่โบขอแนะนำเลยจ้า